ชาวเน็ตเสียงแตกหรือนี่คือสาเหตุทำนิกกี้-ก้อย รักสั่นคลอน เรียกว่ากำลังได้รับความสนใจจากโลกโซเชียลอย่างมากสำหรับข่าวลือรักร้าวของหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ณฉัตรและแฟนสาวก้อยอรัชพรล่าสุดทำแฮชแท็กนิกกี้-ก้อยฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์แม้ว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายจะถือโอกาสพูดความในใจถึงแฟนสาวในวันคล้ายวันเกิดของรุ่นพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์พร้อมกับประกาศทำภารกิจเดินหน้าง้อก้อยอย่างเต็มที่ เทรนด์นิกกี้ก็ยังคงร้อนแรงไม่หยุดเพราะเกิดประเด็นถกเถียงของชาวเน็ตที่ขุดคลิปรายการของนิกกี้ที่สนิทสนมกับแขกรับเชิญผู้ยุหินเกินไปโดยเฉพาะดาราสาวที่ถูกโยงดราม่าในครั้งนี้คือเพื่อนสาวคนสนิทขององค์นิกกี้อย่างนุ่นสุทธิภาหลายคนตั้งคำถามว่าคอนเทนต์ต่างๆที่ทั้งคู่ทำร่วมกันนั้นมันล้ำเส้นเกินไปหรือเปล่าการทำตัวสนิทสนมถึงเนื้อถึงตัวกันบ่อยๆดูเหมือนไม่เกรงใจแฟนตัวจริงอย่างก้อย เลย แถมยังมีบางคนที่คอมเมนต์เชียร์ให้ทั้งคู่คบกันจริงๆด้วยซึ่งอีกฝั่งก็มองว่าไม่สมควรเพราะนิกกี้มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วงานนี้ทำทัวร์ลงนุ่นอย่างหนักซึ่งเจ้าตัวยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมา ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่านิกกี้ได้สำเร็จไหมและจะทำให้ดราม่าครั้งนี้จบลงได้หรือไม่